สำหรับตรงนี้จะเป็นจุดการเรียนรู้เรื่องการทำนาทำนาน้อยให้ได้มาก พื้นที่นาของผมเนี่ยมีอยู่1ไร่2งาน เราปลูกพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105ผลิตภัณฑ์ที่มาจากนาก็จะมีข้าวกล้องข้าวหอมมะลิ การตลาดของเราเนี่ยเราก็ส่งขายทั่วประเทศ และอีกอย่างหนึ่งคือเราเลี้ยงปลาในนาข้าว สังเกตทุ่งนาผมนะครับ มันจะคล้ายเป็นบ่อปลา ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นปลาธรรมชาติ ปลาสร้อย ปลาขาว ปลานิล ปลาอะไรต่างๆ มันจะอยู่กันแบบเกื้อกูลกัน เสร็จแล้วเราเอาปลาเนี่ยที่เราเลี้ยงไว้ตรงเนี้ยอย่างธรรมชาติเนี่ยเราเอาปลาของเราไปหมักเป็นปลาร้า เป็นปลาร้าแบบภาคกลาง พอหมักได้ประมาณปีกว่า หลังจากนั้นเราก็เอาไปทำเป็นปลาร้าสับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ปลาร้าสับของเราเนี่ยก็มีขายอยู่ที่ร้าน แล้วก็มีจัดจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยสำหรับการเลี้ยงปลาในนาข้าวของผมเนี่ยผมเน้นให้พึ่งพาตนเอง ก็คือผมไม่ได้ให้อาหารเขา แต่ผมจะทำแซนด์วิชให้เขาก็เอาฟางเอาขี้วัวมาปักไว้ ปีนึงทำแค่ครั้งเดียว เพราะว่าผมเน้นธรรมชาติ ถ้าผมเอาอาหารปลามาโยนให้ มันคือต้นทุนของผม แล้วเราก็ไม่ได้รีบให้เขาโตเร็ว เพราะเราไม่เห็นหลักคือเราไปทำเป็นปลาร้าเราไม่ได้ต้องการที่จะได้ตัวละ1โลปลานิลนะปลาตะเพียนตัว2โลไม่ใช่ครับ ตัวเล็กเขาก็อยู่ในร่องสวนเขาตัวใหญ่เราก็เก็บขึ้นมา สร้างผลิตภัณฑ์ในฟาร์มของเรา เกษตรต้องทำง่ายๆ ถ้าพึ่งแต่ปัจจัยภายนอกความสำเร็จมันก็ยาก แต่เราเนี่ยใช้เรื่องของธรรมชาติพึ่งธรรมชาติกัน